แน่กุ้งแก้วไหมแน่หัวเราะจักเลยอ่ะ
นะโอ้ยนั่นเดี๋ยวอ่างงานนี้สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่ครกวันนี้น้องอ้อยมาเปิดตลาดมาเดินตลาดกับทีมงานเนาะค่ะเนาะวันนี้มากับนี่ค่ะ ทีมงานค่ะ เดี๋ยวกันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอะ
วันนี้พาน้องอ้อยมา มาแป๊บเดียว
ค่ะ ชามาแป๊บเดียว
รีบรีบซื้อรีบไป
รีบ รีบรีบมารีบกลับโอเคค่ะ
เราจะเข้าป่ากันครับ
อ่า
เขาปลาเขาดงกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลือกซื้อของเรียบร้อยก่อนนะตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังตั้งร้าน
จ้าจ้า
โอ้ยพอเข้าพอเข้าในเมืองก็พูดไทยเนาะ
ตลาดร้านเมือง
<laughs> ค่ะมื้อนี้น้องอ้อยก็มาเดินตลาดกับลุงเด่นนะคะ เดี๋ยวก็ให้ลุงเด่นเขาไปซื้ออ่าอาหารก่อนที่จะไปทำเมนูค่ะไปทำเมนู
ดูก่อนไปดูก่อนว่าจะเอาอะไรเป็นเมนู
แต่ว่าก็เดี๋ยวก็
เดี๋ยวช่องเดือนจะไปหากินที่สวยๆอยู่น้อย
ใช่ โอเคแป๊บเดียวไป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 อ่า เดี๋ยวเราไปดูอาหารสดกัน
จ้าตามมาดู
ใช่น้ำหลังน้ำหลังแม่หรือว่ามีสมาชิกใหม่มาเขาก็เลยมาสำรวจ
ไอ้เขาว่าเรามาโดนตีเขาหรือเปล่า
อ่าค่ะ
ไก่
ไม่ถือถือไม้มาแบบเป็นงานเป็นการเลยนะวันนี้นะอืม นี่ค่ะพี่น้องคะก็เดี๋ยวเรามาเดิน
ไก่บ้านไก่บ้านที่นี่กิโลร้อยเองอะ
อืมนี่ค่ะ วันนี้มากับรุ่นพี่
สิบตัวแถมหนึ่งตัวนี้
อ๋อโอเค
สิบซื้อสิบตัวแถมตัวหนึ่ง
มามามาจนซะลุงเดนนี่หูเป็นเจ้าของตลาดไปเลยก็ว่าได้เนาะ
มาบ่อย
มาซื้อของดูมาซื้อของดู
มาบ่อย
ค่ะ วันนี้น้องอ้อยก็มีโอกาสมาได้เดินตลาดกับลุงเด่นกับน้องฝ่ายนะคะเนาะก็เดี๋ยวไปหา อาหารไปจัดเมนูกัน
รีบดูว่ามีอะไรถูกใจแล้วก็ได้แล้วแล้วก็จะไป
ก็ ค่ะเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวจะได้น้องอ้อยกับจะไปหาเมนูซื้อเมนูอะไรจังไดกะจะเอาไปหันทำเมนูให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะอ่า
ไปรีบซื้อรีบไปเนาะจ้าไปไป
จ้า อ่าลุงเด่นกับน้องฝ้ายได้เมนูหรือยังคะ
ยังค่ะดูดูอยู่ค่ะพี่อ้อย
เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นอยู่ในใจแล้ว
เห็นในใจแล้วอ่ะพี่
อ๋อ
อ่า
อ้อยมาดูบ้าง
ก็ว่าอยู่นี่ท่านผู้ชมอยาก
โอ้เนี่ยไปผัดขาน่าจะอร่อยหน่อยเนาะ
ก็นั่นเนาะ
หนวดหมึกเนี่ยเอาไปผัดขา
แต่ว่าเห็นว่าเราจะขึ้นดอยเราต้องเอาไปอะไรดีอยาก
ไม่รู้ว่าจะดอย จะขึ้นดอยหรือจะลงน้ำนะ รอดูก่อน
อันยังดีเนาะ
โอ้หอยเป็นๆเลยอะ
เนี่ยค่ะพี่น้องคะโอ้ยหมึกสดๆเลยกว่าจะไปถึงบ้านเราก็นะคะ
หอยโข่งไม่ใช่อ้อย เอาแปลว่าไปไปไปลวกแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มราดนะพี่แซ่บอะ
อ๋อไปลวก มาเออเราแล้วน้ำลายไหล
หอยนี่หอยหอยหอยปูตัวมันเริ่มเลย
ค่ะ อือหือมีกั้งมีหอยแกะแพ็คเรียบร้อยหอยแมลงภู่ของสดมีเยอะแยะเลยค่ะ อาหารทะลงทะเล
หอยตัวใหญ่
อืม
ถ้าไปย่างเบิ่งกันเนาะ
ก็จะมาเข้าไปย่างเบื้องดาวเนาะให้น้องอ้อยกับน้องฝ่ายพักไปหาเมนูกันเดี๋ยวจะทายเมนูให้ท่านผู้ชมเมืองแล้วกันนะคะเนาะว่าจะจัดสรรร่างเมนูอีหยังเนาะค่ะเนาะไปอ่ะอ่ะได้เมนูแล้วเด้อลุงเด่น
ได้ไปยายอ้อย
อะ
ที่ลุงเด่นถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ถามถามว่ามันมันแตกต่างกันยังไงเฉย
อ๋อต่างไซส์เหรอ
ตัวนี้ก็ถ้าเราเลือกตัวนี้ก็ได้ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ได้นะ
สี
หรือยังอ่ะ
น้องอ้อยจะพาไปกินกุ้ง
ไม่ ไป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 ดับลุงเด่นเพราะเวลาปกติลุงเด่นทำเมนูกุ้งมันยังไงนะ
มันดับ
เห็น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 ที่แม่แซวอยู่
ผมไม่ชอบนี่ผมเป็นคนชอบกินกุ้งนะยิ่งถ้าหน้าดีๆเนี่ยใช่น้ำปลาเอยกุ้งอะไรเอยนี่มันอร่อย
ตัวใหญ่
ร้านนี้มาซื้อประจำครับ เพราะว่าหมึกผมมาซื้อที่สามรอบแล้วเนี่ยถ่ายกับน้องอ้อยก็มาซื้อร้านนี่แหละถ่ายกับน้าเล่ก็มาซื้อร้านเนี่ยที่ตลาดร้านเมือง ค่าโฆษณาก็ลดให้ทีนึงนะ อันนี้เป็นกุ้งกุ้งทะเลที่เราไปกินที่
ทะเลเป็นกุ้งชะบวยพี่
อ่า ที่เราไปกินที่บ้านบ้านบางแดงที่กระบี่ใช่ไหมเขาก็จะกุ้งเนี้ยแบบ
อ่า
ลงจากเรือมาเลย
พี่พี่เคนกินสดๆเลยนะ
อ่า
ถ้าถ้าถ้า
จะเป็นเรือลากค่ะพี่
ใช่ค่ะ
พอเป็นเรือลากลากมานะหัวมันจะคลอนง่าย
อ๋อ
คนที่นี่เขาก็เลยไม่นิยมเอามาขายแต่อันนี้คือที่ตราดมันเยอะช่วงนี้หนูก็เลยเอามา
ครับ ที่ไหนนะครับ
อ๋อที่ตราด
ที่ตราดตราดจันทบุรีทางนู้นค่ะ มันมีมาเยอะมันเป็นบางช่วงนี่ไงก็นี่ไงช่วงเรา
ครับ จะหวานกว่าตรงนี้หรือเปล่า
หวานกว่าค่ะ
แต่คนไม่คนไม่ค่อยนิยมนะ
ใช่เพราะคนทางนี้เขาจะไม่ค่อยรู้จัก
เออเขารู้จักกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ตรงนี้จะเป็นกุ้งเลี้ยงค่ะ กุ้งขาว
ครับ
เอาไปลวกกินไหมป้าของเรา
อะไรนะ
ลองเอาไปชิมกินที่บ้านเราไหม
กว่าเราจะกลับถึงบ้าน
ใช่ใช่ เอาจากโลยาอ้อย
เอาโลนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อผักผักแล้วก็น้ำจิ้ม เข้ามาในเมืองก็พูดสลิปแข็งเลยนะ
พูดไทย
บอกอีสานมาออกเลยจ้าของเมือง
เจ็บแอวปะ เจ็บแอลไหม
มันเจ็บเอวค่ะ
เขาบอกกุ้งอันนี้มันนี่เป็นกุ้งทะเลแท้อย่างเงี้ยรสชาติมันก็ดีนะกุ้งแจบวย
แต่เขาบอกหัวมันจะหลุดง่าย มันเลยไม่ค่อยสวยเนาะ
แต่รสชาติดีอร่อย
อ่า
เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาอุดหนุน
จ้าไป
นะ
อ๋อยังไม่ได้เงินทอน
ไหนไป
ลุงเด่นท่านใดๆอยู่
เรียบร้อยแล้วสินี้สินี้ไปทานให้รถทาเลยเด้อบาทนี้เด้อเด้อน้องอ้อยจะแยกตัวขอไปทายผัก
จ้า
ไปซื้อผักก่อนนะคะ
อ่าครับครับครับ
เดี๋ยว
อืม ซื้อผักไปกับกับกุ้ง
อ่า
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้น้องอ้อยก็มาถึงหน้ายาท่านนะคะเนาะกับมือนี้กะตามลุงเดนมาแต่ต้นๆแล้วก็ต้องตามมาจนจบนะคะเนาะอ่า วันนี้น้องอ้อยก็จะมีเมนูกุ้งนะคะอ่าเดี๋ยวจะคนละมุมกับลุงเด่น
อยากกินกุ้งโคโยตี้
กุ้งโคโยตี้อ่าเถียง
อยากกินกุ้งโคโยตี้ครับ
ผู้ใดอยากกินกุ้งโคโยตี้ก็
ลุงเรียนนี่แหละอันนี้สวัสดีกล้องยัง
ไพตี้ สวัสดีแล้ว
อ๋อสวัสดีนะ
อืม
อยากกินกุ้งโคโยตี้นะอ้อย
ค่ะ
ชุดแถวนี้มาฟงมาเฟนปิดปิดหมดอ่ะ
อืมกินหอดติเพื่อให้น้องกุ้ง
อ่ะ น้องกุ้งนี่ตัวใหญ่ใหญ่ตัวน่ากินน่ากิน
เอ้ยว่าดีนะ
สดสด เป็นตะแซบเป็นตะแซบ
เอาไปหยอกได้หยอกรถเดี๋ยวก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูน้องอ้อยค่ะ
โอ้บรรยากาศกินห่อผักนะ
อืม
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
อืม
ค่ะ
ตะวันคาบแก้วเออจะถ่ายทำไมดูหัวด้วยนะน้อย
มื้อนี้ ฮะ
หัวแตกเด้
โอ้โห
ดูหัวด้วยนะ
อ
นะคะ
สลบคนได้ดิ
คือคือนี่ค่ะ ได้กุ้งมาแต่ตลาดลานเมืองนะคะเนาะกับพ่อ
ตลาดร้านมือ
ร้านเมือง
ลานเมือง
แต้มแต้ม
แถม <laughs> ปุ่นนะกุ้ง
ใหญ่ ใหญ่เนาะใหญ่อยู่ได้เนาะ
อืมใหญ่ค่ะใหญ่
น้องอ้อยคนอื่นผมไปถ่ายคลิปตอนไหนครับไม่เป็นไรอ่ะน้องอ้อยไปถ่ายเมื่อกี้เขาจะจับน้องอ้อยเมื่อกี้อะ
ก็ว่ามันแปลกตรงไหนนี่ลูกเน่น
ฮะ
หึ
ฮะย่อยเขา
เขาจริงๆเขาอยากขอเบอร์โทรน้องอ้อยเขาอาจจะชอบน้องอ้อยก็ได้
อ๋อ ลุงลุงนั่นนะอืมอืมปกติลุงเด่นไปกี่รอบแล้วนะ
ลุงลุงนั่นน่ะอ่า ปกติผมไปนี่มิ่งแบบพี่พี่ลุงเด่นขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ อันนี้เอาเอาแอลกอฮอล์เอาอะไรมาเลยนะ อืมนึกว่าสาวเอ็นสาวสาวอีสานทางใดมาติอ่านี่ค่ะกับเมนูน้องอ้อยกะเฮ็ดแบบ
เป็นอาแซบ
อืมแซ่บๆค่ะน้ำจิ้มราดไปเลย
โอ้น่ากินน่ากิน
เดี๋ยวไฟจะ
จะ
ตัว
แกะอันนี้
น้องอ้อย
ใหญ่ใหญ่
เด้อ
จะมาลองซิมน้ำจิ้ม
ป้าเอามีดให้หน่อยมีไหม
ของตลาดเบิงซื้อน้ำจิ้มมานะคะ
มีดเมื่อกี้น้อยเอาใส่ตะกร้า มีดโรงเรียนน่ะนะ
อ่า
ฮะ
ตะกร้านั่นแหละ
เอาออกอยู่
นี่
ฮะนี่ก็มีมีนี่
เอานั่นแหละ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้เดี๋ยวไฟจะแกะหอมให้
มีค่ะ อ่ะ อ่าเดี๋ยวน้องฝ่ายจะเป็นผู้ช่วยนะคะน่ะ
เดี๋ยวผู้ช่วย
เนจิกี
โอ้ย คนที่นี่เขานิสัยดีจังเลย
้ อืมฮะโอ้ยนั่นดูดู
ไม่ใช่
อีหลีเจ้
เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกใครนะ
ไม่ใช่เขาเขาจะให้นี่เฉยๆ
อ๋อ เดิน เดินเสียงดัง
อืม
เป็นอีหลีอะแต่
เออไม่เป็น
อีหลีบอก
ถ้าอยากปิดคลิปนะ
ฮะ
ปิดแล้วใช่ไหม
วิดเอา
โอ้ยชนแรงมากเลยอ่ะเออยังไม่ปิดคลิปเหรอ อ๋อไม่เป็นไร
อืมเออ
มือไปโดนใส่เฉยๆเฮ้ย
อ๋อ มือตึงเลยนะขึ้นเสียง
ไอหัวนี่ไม่มองดูอะไรดีเลย
สงสัยน้องฝ่ายจมไปเนี่ย น้องกุ้งคิวตี้บางครั้งนั้นเนาะเห็นไหมไม่ต้องรอชาติหน้า
อืม
หัวแตกนะแม่ติ
โอ้
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้ว
ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวกันเด้อ
ลองชิมดูเจ้านี้นะคะเนี่ย ค่ะ
เอาถุงมันมานี่เอาถุงมานี่อย่าใส่
ปลาโถกุ้งตัวใหญ่ไหม
เอาลบวีวีอยู่ก็ห่อนแบบนี้
ป้าดสุดยอดแล้วเนาะลุงเด่นกิโลละเท่าไหร่สองร้อย
นี่ดู โอ้
โอ้ย
ยังยังไม่ตาย กุ้งมา
สดจริงๆอ่ะ กุ้งของ
เพราะเวรแล้วต้องวิธีรู้ที่อย่างแล้วต้องเป็นอย่างสักอย่างเนี่ย
อืม
เป็นแล้วเนาะหัวจะแตกอยู่นี่
เออ
นี่น้องอ้อยดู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 กุ้งที่นี่หน่อยเห็นไหม
นะ
เอาย่างก็อร่อยนะ
ค่ะ
ปิ้งก็อร่อยนะ
อืม
แช่แช่ได้ก็ยิ่งดีนะ
นั่นแหละเอามาแล้วน้อยลืมซื้อโซดา
อ่า
ไม่ต้องนั่นเนาะ
เอามาทำไมไม่ต้อง ถ้าเอาโซดาซื้อโซดาก็ต้องซื้อนั่นอีกอ่ะ
แกะ จุ่มเลย อ๋อ วัน
ไม่ต้องซื้อ
แหวนซื้อมาล้าง
นี้ไม่วันนี้วันนี้มีน้ำแดงอืม
ฮะ
ซื้อมาล้างกุ้ง
ซื้อมาล้างกุ้งนะ
โอ้ไม่ต้อง
ให้น้องกุ้งเด้งๆ ไม่ชอบหรือขาวๆ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เด้งๆ อย่างเงี้ยอวบๆอย่างเงี้ย
อ่าชอบชอบเด้งอยู่ชอบขาวอยู่ แต่ถ้ามีโซดาแล้วไม่ต้องเด้ง ไม่ต้องเอาไปเด้งสิกุ้ง
เอ้าพ่อมาเด้งนะมันยังน้องฝ่ายต้องหันมา
เข้าไปได้
นี่แล้วแล้วแกะแกะแกะ
เบิ่งหน้านำ อ๋อ อย่างนั้นเหรอนึกว่าอืม
ฉันไม่แห้งไหลเนาะ
สรุปแล้วช่องนี้มันช่องอะไรวะ เซียนเนาะเซียนเซียนเซียน
เออ
เซียนคัก
เออ
กินว่าใดก็สมมุติเอาอะ
เอ้ยน้ำลายแตกแล้วเอาพ่อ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 
อืมน้ำลายตะวันขาดแก้วแล้วเนาะ
เบรกก่อน อืม
ไปแล้ว
น้ำลายแตกอีหลีได้อหน่อย
ว่าจะแกกินกุ้งกันเด้อไปน้องตัวใหญ่วะ
คุณนะคะ
แต่แซ่บ
จำเบะจำเบะแล้วนะ
แต่แซ่บแต่แซ่บตัวใหญ่ใหญ่
ใจดี
อืมอ้าว
อืมเดี๋ยวแกแล้วนะ
ค่ะ
ทำเดี๋ยวไม่รู้
โอ้ย
อะไรคือ
วันนี้ เดี๋ยว มันดูแปลกๆนะแต่ละคนวันเนี้ยเนี่ย อีกคนนึงก็ใจลอยจะไปหาอะไรกล้วยด่าง
ถ้าถ้าน้องอยากได้ภาพเด่นๆน้องต้องบอกแกล้งลุงเด่นตกใจ
ค่ะ
อันนี้ก็พูดนะอะ
ไม่อันนี้น้องฝ้ายก็ใจลอย เห็นป่ากล้วยไม่ได้ ไม่เห็นป่ากล้วยนี่นึกถึงอะไรหรือเปล่าถามหน่อย
เวลา เวลาว่างๆก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดูไง
อ่าอ่าอ่า
สี่แสน
สี่แสนห้าสี่แสนขับรถไปไหนเจอต้นกล้วยก็
อืมอืมไม่ได้มองทางแล้วเนาะ
อืมไม่มองทาง
ลุงดงลุงเด่น
เมื่อก่อนเนี่ยเขาไปชอบไปขูด เอาแป้งไปโปะโปะไปทาทาต้นกล้วยอะไรไงกล้วยตานีเอ้ยกล้วยอะไรทุกวันนี้
ฮะ อ๋ อ
มันเลยดังบ่
ใช่ไหม ไม่รู้เขาก็ขูดหาเลขหาเลขตอนนี้เขาไม่ต้องซื้อหวยกันแล้วเขาไป
อืม
ไปเจอกล้วยก็แจ็คพอตเลย
อ่าได้ตัก
น้องฝ้ายเนี่ยนะพกแป้งเป็นกระป๋องกระป๋องเหรอ หรือว่าไง
ไม่ใช่
อ๋อ
หมายถึงคนทั่วไปเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเจอต้นกล้วยเจออะไรที่แปลกๆ
อ๋อ
มีกล้วยมีสองปลี
อื
หรือว่ากล้วยมีสองสีเนี่ยเขาก็จะเอาไปขอหวยขอเลขกันไง
ม ส่วนลุงเด่นมีไหม
ก็เดี๋ยวผมปิดไปแล้วผมให้ใครเข้าเลยตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ให้เข้าอีกเนาะเขามีอยู่ในนอดังเนาะ
ไม่ถามไว้ก่อนถามไว้ก่อน
มีมี
อ่า
ต้องบอกว่ามีไว้ก่อนอ่ะ
อืม ดังอหย่างดัง เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาไปเฮ็ดเมนูเขากัน
เมื่อกี้ผมก็เห็นหญ้าด่างอยู่แล้วนะ
ค่ะ อ๋อ
หญ้าแพรกอ่ะ
พุ่นนะครับพี่น้องเอ้ย
คนดังนี่เอาบ่เฮือ
ฮะ
ซื้อบ่รับซื้อบ่คนดัง
เต็มหลังเลยเนี่ย เอาไหม
คนดังเอาบ่เฮือ
เต็มหลังเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองไปถามขายเขาต้องโพสต์
เดี๋ยว เขาไม่
เดี๋ยวเราลองโพสต์ประกาศลอง
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวไปโพสต์ในเพจเพจใน
ดูไหม
Facebook ควาลุงเด่น
ค่ะ
ใครรับซื้อคนด่าง หลังด่าง
เดี๋ยวอืมอื
สวยนะมันเป็นลายแบบ
จากดังวะ
ม
อ่ะ
เคยเห็น
ด่างนิดนิด
แล้วไปเห็นได้ยังไงอะอยู่ข้างหลังนน
นิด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 พอพอมีราคานี่แหละ
เดี๋ยว
มันเป็นรูปผีแล้วแล้วเขาบอกว่า เขาบอกจะเอาผีเสื้อแบบหกแฉก
เอาแล้ว
หรือว่ามันเป็นเป็นเบอร์ใหญ่ๆก็มี
ครับ น้องฝ้ายชอบของดังอย่างนั้น <laughs> เริ่มแล้วไม่เกินเนี่ยช่วงนี้ของดังกำลังเข้าสิงค่ะ
เอาละ เฮ้ย เธอไปกินอันนั้นมาหรือเปล่า ชงชงชามาหรือเปล่า ไปกินไปแอบกินน้ำสมุนไพรมาหรือเปล่า
ไม่ น้องฝ้ายต้องเห็นของไม่ต้องต้องนึกเห็นภาพแน่นอน เอาเบรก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 
นี่เขาพูดกันเล่นๆ เขาพูดกันเล่นๆ เอาความจริงมาเฉลยตอนอีกละ
เดี๋ยว
ใครคิดว่าตอนบอกใครคิดว่าตอนน้องคนว่าโอ้ยว่าว่าเดี๋ยวนะ
เวกเวกถือมีดแล้วลุงเด่นว่าเริ่มแล้วนะ ถือมีดก่อน
ต้องแอบกินอะไรสักอย่างไปเมื่อกี้ดูหน่อยดิป้ายกินอะไรไปเข้าไปเนี่ย
เออ มีอะไรโหดบ้างใช่ไหม
สงสัยว่าหันจิมจีหรือเปล่าวะ
กินกิมจิแน่นอนน่ะเขาผสม
อ๋ อ
ใส่ใบ
ผสม
ใส่ใบอันนี้ติ
กิมจิยี่ห้อไหนเลยตามไปไป
ผสมกันเข้ามา
โอ้ย
ซื้อ
มีกระดาษทูบบ่ไปให้แล้ว
ร้องไห้เพราะลายด่าง เอาเอาเอาเดี๋ยวสิแก้กุ้งขาเด้อพี่น้องค่ะ
ไปต่อไม่เป็นเลยอ่ะ ไปต่อไม่เป็นนึกว่าจะไม่เล่นมุกนึกว่าจะไม่คิดจริงนะนี่คิดจริง
ของเราของลูก
เอาซะลุงเด่นไปไม่เป็นเลยใช่ไหม
พูดจริงเลยอ่ะ
อุตส่าห์อุตส่าห์เก็บความลับมานานโธ่ก็แตกวันนี้เอง
เอาอุตส่าห์เล่นมันตลมุกตลก อันนี้ก็เอาเรื่องจริงมาหัวเราะ
บอกคุณบอกว่า
เฮ้ยไม่รู้ด้วยเฮ้ย
เดี๋ยว หายแล้วหายแล้วน้องฝ่ายหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
โอเคหายหาย
พอพอแกะกุ้งหน่อยอยากกินกุ้งแล้วเนี่ย
หายหาย อ๋อ
อะเอาละเด้อพี่น้อง
เมนูนี้บอกตรงๆน้องให้เข้ากับบรรยากาศอยู่ให้อยู่สวนนะ
เอาละเด้อ ค่ะ
นี่ดูน้องไฟแกะให้เรียบร้อยน้อง
เช็ดหน้ากล้องไปนอนมึงกัน
น้องไฟมาดูใกล้ๆให้หน่อย
ค่ะ
สีสันกุ้งกุ้งแก้วครับ
อืมกุ้งแก้วลุงเด่นกุ้งแก้ว พี่อันแน่ชอบแซวใช่ไหมกุ้งแก้ว
เออกุ้งแก้วกุ้งแก้ว
เอาอีกไหมลุง
อันแน่กุ้งแก้วไหมอันแน่หัวเราะจักเลยอ่ะถ่ายกุ้งแก้วคนไม่ชอบดูมาถ่ายช่องน้องอ้อยนี่แหละนี่น้องอ้อยดูดูดีๆกัน
อืม เออ
อ่าน่ากินไหม
โอ้ยกระเทียมเป็นหัวเป็นหัว
นอกจากจะมีกุ้งแก้วก็มีกุ้ง กุ้งกัง
กุ้งกังกุ้งย่างกุ้งกั้ง
กุ้งกังกุ้งย่างบาร์บีคิวครับ
ว่าว่าว่าถึงพี่เนี่ยก็คิดฮอดเราได้เนาะ
อืม
อืม
ยังค่ะ
ตอนนี้อันแน่
น่ากินน่ากินอยู่หันละตี
อัน อันแน่น่าจะเปลี่ยนสัญชาติแล้วตอนเนี้ยเอาทำไมน้องอ้อย
เออเปลี่ยนนะ
ไทยใหญ่ไทยลือไทยหยัง
เป็นเป็นพี่น้อง
ก็ว่าอยู่
เป็นพี่น้องปะปากยอเป็นพี่น้องกะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงขาวแล้วพี่น้องอันแน่อ่าน้องอ้อยเวลาทานนะเดี๋ยวผมจะแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
น้ำจิ้มก็แซ่บด้วยน้องอ้อย
โอ้ยลมเย็นเย็นเย็น
ต้องน้องอ้อยนี่นะน้องอ้อยดู
อืมโคนทางหน้าเห็นบ่ยอ
ค่ะ
นะเวลากินนะครับ มาดูมาดูนี่ให้ผมนี่นะ
อืมอืม
นี่นะหยิบงี้นะน้องอ้อยนะ
ค่ะ
นะนี่นะ
โอ้
นี่นะแล้วน้อยนี่นะกิมจีนะ
โอ้โห โอ้ย
กิมจีเจ้านี่อร่อยมาก
เมนูลูกครึ่งเลยนี่
อ่านี่ห่อห่อห่อกับกิมจิ
ไทยเกาหลี โอ้โห
แล้วก็น้องอ้อยนี่นะ
ค่ะ
กิมซีฟู้ด
อื
อื
ม
มแต่แซ่บแท้
เห็นไหม
แซ
อ่าแล้วเวลาทานนะค่รับเพื่อน
บ
อืม
อืม
เฮ้ยเกิดเกิดพอดญาติเสียเด่นสอนฝ่ายเลยเบิ่งบ่เมียงป้า
ๆอืม
ขนมเส้นย่อยเนี่ยโอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก
โอ้ยเด่น ป้าไม่ได้หรอกรถไถนะนะ
อ้า
อืม
ตัว
บ่ได้บ่ได้เจ้าต้องไป
คุณน่ะ
เจ้าต้องไปขยัก
อืม
ขบวนรถไถคาราวานรถไถ
ไม่งั้น ไม่งั้นรถเธอจะโดนไถ
อืม คุณน่ะคาราวานรถไถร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 ถลุงลุงเด่นยอมแพ้ รถลุงเด่นต้องถอย ได้บ่
ได้อยู่
รุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็รอ
เดี๋ยวถอยลง แกล้งรถไถด้วยนี่
แกงมาถ่ายถอยไปข้างหลังก็ได้ไอ้เด่น
ลุงเด่นลุงเด่นกล้าไหมเอาเลย ใส่เลยกับรถไถอะ
แข่งกันเลยเออ
แข่งกันเลย ใครจะแน่
มันไม่ใช่แค่รถไถนะดูดิเขามีไม้ไม้อีกเล่มหนึ่งอะ
เป็นนะพี่น้องคะช่วง
เออมันสิได้ถอยลงนี่ไรเด่น
อืม ช่วงนี้นาให้นาหน้าเนาะค่ะเนาะ
คันมัน เดี๋ยวเจ้าขึ้นมา
อืมโอ้ย กุ้งก็หอมนะกุ้ง
พ่อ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 
โอเค
พ่อ
เพิ่นเห็นคนมาเอิดรถไถอันอันยังก่อนรถไถดึงให้โอ้คาราวานรถไถตัวนี่แหมเอิ้นผู้บ่าวมากินกุ้งมาเด้อกินกุ้ง
พี่เก่งแต่มันจะพูดน้อยๆขับรถไถ
ก็ยังว่าเอิ้นผู้บ่าวหน่อยมากินกุ้งเนี่ย
โอ้ยไป ข้างหลังมันจะรอรอ
มาเด้ออ้ายกินกุ้ง <laughs> นี่ชวนไปแล้วมาเด้ออ้ายกินกุ้ง
โอ้ยหอมอะไรเนี่ย
หอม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 เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาหากุ้งเขาพี่โอ้ยเอาอีกแล้ว
หอมกุ้งเผาว่ะ
เฮ้ยเขาแย่งกันดี
เดี๋ยว FC ก็จะว่าช่องน้องอ้อยมีอาถรรพ์นะ ไม่รู้ทำไมน้องเด็ก
สะกดคำว่า ICU เป็นไปแล้วตอนเนี้ย
อ้อยไม่อยากกลับไปทำงานเก่านะลูกเด่น
ทำไมพยาบาลนะ
เออ
รักษาตัว
อยู่อยู่แต่หอไอซีอยู่เลยออยเบื่ออะไรเลย
เมื่อก่อน น้องอ้อยเคยทำงานอยู่ที่ห้องไอซียู
อ๋อ เมื่อกี้ผมกินผิด
ค่ะ
เขาเขากินอย่างนี้น้อยลืมไปขอโทษ
อ๋อ
นี่นี่นี่น้อย
ไม่ มันเป็น
อืม
สัญชาตญาณเนาะ
อืมมันต้องอย่างนี้
สารพยานแมน
น้องฝ่ายน้องฝ่ายอย่าบอกว่าอหย่างสันหยัง
เมื่อก่อนน้องอ้อยอยู่ห้องไอซียูเหรอโอ้ชอบไปจับหัวใจผู้ชายดิ
ค่ะ อืม ใช่ จับทุกวันเลยหัวใจอันนั้นนะ
เวลาเขาหะ เวลาเขาแบบพังเงือบพังเงือบไปจับหัวใจเขาใช่ไหม
เออ ค่ะ
พี่ตื้อหายใจก่อนอย่างนี้นะ
อืม
หมูน้อยน้อยมันเด้งเลยเห็นไหมครับ
นะอ่ะแค่นี้แค่นี้พอ
ดูเลย อืมนี่
อุ้ยมีลูกงามด้วยด้วย
โอ้โหน้องอ้อยดูวันนี้ไม่ต้องใส่ผักนะดูนี่ทำน่ากินอ้ย่างเงี้ย
ค่ะ โอ สี อ๋อ นี่ไม่ต้องใส่ผักเลย เอาสะดุ้งสะดุ้ง
สะดุ้งสะดุ้งหน่อย
ชิมน้ำแม่
เอ้ยน้องฝ่ายชิมแล้วนี่
เดี๋ยวจ่ายยายอ้อยชิมก่อนนะพ่อ
ฮะ
อืม มันกุ้งย่าง
เป็น
เราแทบไหม
ชิม
เอาโดดหนี้ไปละ
เอาสินะ
อืมอร่อย
โอ้
อืม
ดูละ
ไม่มีวายเดี๋ยวน่ะ
วายแล้วนะ แต่ไม่รู้ทำไมมัน
ต้องถ่ายต้องถ่ายอย่างนี้ครับตอนเนี้ย
มันสุดแล้ววายอ้อยน่ะถอยออกอีกก่อนพี่น้องค่ะ
หวานมาก
กินกินสิโอ้ย
เอามาลวกอย่างนี้หวานมาก
อืมจะ
หอมกับกิมจิ
แม่นบ่ค่ะ
กินไปถ่ายกัน
อู้ทำไมกินอะไรมัน
ยังแสบท้อง
แซ่บแล้วแบบร้อนร้อนท้องฟูแบบ
อืม
ดูดิ
ลมก็เย็นเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ
เย็นเย็น
ลมฝนผุนฝนไล่ห้ามลุงเด่นมาแล้วพุ่นนะ
เอาล่ะบ้าวบ้าวสูงหลาย
ฝาดโทษรอยพระบาทเรา
อืมโอ้ยเบิ่งน้องไฟ
อุ้ยคำใหญ่อีกแล้วสิกินได้บ่ล่ะ
เอา <laughs> เอาเอาสูตรลุงเด่นสอนนั่นเด้อ
อร่อยมากเลย
อืม
ไปกระเทียมกัน
โอ
ใส่น้ำจิ้มหรือยัง
้ ของแท้
ไปแล้ว
บักพริกจักหน่อยบักพริก
อืม
<laughs> เห็นสีมันสวยน่ะนะ
เอาโชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
อืม
ปลาตัว
ราดน้ำจิ้มแล้วเนอะเอออ่าข้าวหมักไงพี่น้อง
นะครับ เมี่ยงกุ้งเนาะเมี่ยงกุ้ง
ว่าตาออกตัว
ของกล้องอะไรที
อืม อื
อืม
มค่ะเอาเอาเอากินกันไปยาวๆค่ะ
แซ่บ
ซิมซิมซิม
อร่อยจริง กินสูตรนี้อร่อยผมว่า
ค่ะแซ่บบ่ลุงเด่น
อืมอร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
คล้ายๆเฮากับเปลี่ยนจากบรรยากาศหมูจุ่มซีนจุ่มกลายมาเป็นกุ้ง
ครับ กุ้งเผาเนาะ
กุ้งเผากุ้งย่างเนาะ
กุ้งกุ้งหมักซอสเนี่ยอร่อย
อืม จะทำดู อันนั้นไหวสุดเลยเด้น่ะ
อืมถอยถอยถอยอีกนิดนึงอีกนิดนึงถอยอีกนิดนึงนิดนึงนิดเดียว
ถอยนะ น้องเนยถอย
เออ
นี่นี่นี่ถอยก็ว่าเลนไวแล้วนะ
เขาสิได้ไปอยู่โรงพยาบาลน้ำกันเด้
ฉีดน้ำมนต์เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกน้องเขาเคยอยู่ห้องไอซียูมาก่อน จากปั๊มหัวใจเขาก็เมื่อก่อนใช้มือปั๊มหัวใจนะ
ใส่ตีนเลยแต่บัดนี้
ไม่น้องเนี่ย
สีสีงานลุงเด่นก็เกรงใจ
เอารถเอารถเนี่ย
ฮะคนนะ
อุ้ยแต่แสบเด้พุ่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาขายอะไร
อื ม
น่ากินมากเลยตรงนี้เลยนี่ครับพี่น้อง
คนนะแป๊ดว่าเป็นกุ้งเกาหลีบาท
แล้วก็ราดน้ำจิ้มเข้าไปนะครับ กุ้งบดสะดุ้งสะดุ้งพี่น้องดูสีสัน
เอาแล้วเนาะ
อืมอย่างเงี้ยน่ากินมากครับ
เอาแล้วเนาะมันสิเสียศักดิ์ศรีเนาะ
เออพอแล้วพอแล้วตัดกับวาซาบิเข้าไป
อืมพี่น้องเอ้ ยน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
อืมจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
เอาซุปก็ไฟย่อยกับแพ้แล้วเว้ย
อืม
อืมนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า
อื
อื
ม
ม อยากมีปากมีความนะเจ้า
อืม
น้องอ้อยไม่ได้เป่าวายไงนี่วายนะมันนะอื้อปื้ออื้อหือสวย
แบบว่า
อร่อยละเนี่ย
อืม
เรามาทำกินดู
เข้ากัน
เนาะ
แซ่บอยู่เด้
ค่ะ
ย่างใหม่ๆอย่างนี้มันมันอร่อยดีนะเออ
หอมน้ำเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันบ่แข็งเนื้อมันบ่แข็ง
อืมเนื้อมันนุ่มดีอ่ะอืมมันไม่ต้องจิ้มอะไรเลยคือย่างกินอย่างนี้ก็หอมนะครับเนี่ยแล้วกุ้งสีสันแบบดูสีสันกุ้งย่างครับ
อืมเข้ากันมาก
โอ้เขาทาเขาทาเขาทาครับเขาทาเขาทาเนี่ยดูโอ้ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยหวานดีแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดจังซี่ก็
ฮะ
เนี่ยเขายืมเขายืมเขายืมกล้องเลยนะยืมกล้องคนอื่นมากินเนี่ย
โอเคเลยเด้เนาะ
ค่ะ
อืมหวานเนี่ย
กินไผกินมาเลยแบบที่นี่ โมยอยู่
อืมอืมเอา
มา
ไหนก็แกะก็กินด้วยกินโชว์หน่อยกัน
อืม
เจ้าของช่องเนี่ยนี่
อืมพี่น้องคะคุณน้ำเนื้อเด้งๆอืมแ
อืมฝั่งฝั่งฝั่งนู้นก็เอาอยู่นะครับอืม
ข้างนี้ก็เอาคือกัน
ข่งกันฝ่ายเฮาเอ้าฝ่ายทำเวลา
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ก็ไปน้องกุ้งใหม่เลยเด้อ
เอาออกคีบเอาไว้ปะ
อืม
อืมไม่ออกไว้เนี่ย
กินร้อนๆเนาะเอาแค่นี้พ่อเนาะกุ้งนี่เนาะ
อืม
มีสี่พ่อเนาะช้อนกลางนะคะ พี่น้องคะประคองโดยตะเกียบจักหน่อยหมับ
หวานจวกเลยแหละ โอ้โห น่ากิน
อืม
อืมเดี๋ยวให้น้องฝ้ายชิมหน่อยเธอเอาวาสเธอเอากิมจิราดมาสักหน่อยนะ
อร่อย จ้า
เลยอะกิมจิเจ้านี่อร่อยดีเนาะ
อร่อยป้าจะสั่งมาอีก
อืม
โอ้ย ผมนี่เนาะจะมัน อืม
อร่อยนะครับ กินไปแล้วก็มองวิวดอยพระบาทไปนู่นพายุมานู่นแล้วครับพี่น้องเอ้ยนู่นน่ะที่ที่มีลุงเลยครับเห็นไหมขาวๆนะครับ เป็นพายุเลย โอ้สุดยอด
อ้าโถถ้าได้เห็น
ให้ยายอ้อยอะใส่ให้ยายอ้อยก็ได้
นี่นะคะพี่น้องคะก็น้ำจิ้มคนนะน้ำจิ้ม
อะสลับให้ไอ้ไอ้อ่า
อืมอะ
พี่อ้อยเอาเลยได้น่ะใส่จาน
จ้ะ อ่าโถเครื่องผักเครื่องกิมจิค่ะ
น้องใหม่ดูนี่เนี่ยเด้งนี่มากเลย กุ้งแบบกุ้ง
กุ้งย่างเกาหลีเนาะได้ซื้อนี่
พยายามพยายามเห็ดหมูนะเห็ดหมูเห็ดเนื้อ
แมนแมนแมนเขาไม่เคยกินแบบฮ้อนๆนี่สิเนาะส่วนมักจะย่างเสร็จแล้วก็จะมากิน
อืมไปใส่ได้ด้วยกัน
อืมอร่อยค่ะ อร่อย แล้วแกะแบบนี้เนาะเนื้อมันจะนุ่มๆ
อืมนี่ดูโอ้ยนี่หัวกุ้งครับ
อ
มันืกุ้งให้มันเยิ้มกระลาดกับตัวตัวกุ้งเลย
ม โอ้
ดู อืม
ผักห่อแล้วก็ เออเออเออโอ้โอ้โอ้เกือบเกือบขั้วหม้อ
เออจ้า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 อาจ้าจ้า
อืม
ขั้วหม้ออร่อยจนหม้อห่อ
คนก็อยู่ห้องไอซียูมาก็เป็นอย่างนี้ครับ
ใส่กระเทียมย่างน้ำยายอ้อย
อร่อยจนหม้อห่อ กระเทียมกระเทียมอืมหอนหอนเพิ่งหอนค่ะเดี๋ยวตั้งมือมากัน
เมื่อกี้มือไปโดนอะไรอะ
ไม่ไม่ไม่มันมันเอียง
มันไม่เถียง
มันไม่เอียง
อืม อืม
มันเป็นทรงลงเชงเลง
คนก็ไม่เถียง
จิ้มข้นๆเอ้ยเสียบค่ะพี่น้องค่ะต้องหากล้องแล้วเนาะจ้าเนาะ
อืม อะ เอาเลย อืม
อะอร่อยโคตร
แซ่บปะแซ่บเนาะ
อืม
กิมจีมันจะหอมขึ้นเลยเนาะหอมแล้วก็ออกเปรี้ยวขึ้น
อืม
อืมเนาะ
อร่อย มันถูกความร้อนไงป้า
ครับ
อืมกำลังพูดว่ากิมจิเจ้านี้อร่อยพวกนี้
อืม
พวกนี้จะพอดี แต่พอมาย่างเสร็จ
อร่อยหอมเลยเนาะ
ได้เลยอะอืมได้เลย
น่าจีทัวอร่อยมากสูตรนี้
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
อย่างต่ออะ
มันได้กับบรรยากาศด้วยแหละ ลมก็เย็นๆครับ
อุ้ยที่จริงขันย้ายท่านไม่เฮ็ดเถียงหรือว่าเฮ็ดบ้านน้อยอยู่นี่ได้ได้วิวแบบไอ้ดอยพระบาทงามๆได้เด่นมึงเด้อเห็นไหม
เพื่อนน้องฝ่ายก่อน ค่ะ
ก็นี่ก็เถียงเราอยู่แล้วไง
ก็เถียงเราอยู่แต่ว่าทำเป็นบ้านเลยไงทำแบบบ้านนอนอยู่นี่เลยไหม
อ๋อ เดี๋ยวสิมานอน
ทำไมเธอไม่
เดี๋ยวสิมานอนเป็นหมูยาท่านเนาะ
งามงามเบิ่งนะพุ่นน่ะ
พี่เคยมาส่องกบแล้วกลางคืนฟ้าผ่าตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่หนีไปนอนอยู่ใต้
ร่มกับมาแล้ว
อื้อหือ
ใต้เถียงนั่นลมแรงมากเลย
นะเดี๋ยวจังไดน้องอ้อยก็จะขอลาไปก่อนนะคะเนาะให้ลุงเด่นอีกข้ามเอาค่ะนะ
ให้อีก
กำลังตีนล่มลุงเด่นกับกำลังตีนล่ม
อืม
หยุดบ่ได้ละ
หวานดีอะอร่อยมาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยพ่อใหญ่นี่เล่าคือขาบ่อีตานซิ่งแท้เราหนีฝนบ่
อร่อยดี
แซ่บ
ย่างกระเทียมด้วยอะ
มันไปคนนั้นเอ้ย
ดีหอมหอมขาว
อร่อย
อืม
แซ่บจนบ่ได้ทายฮอดรูปหน้าโป๊ะค่ะพี่น้องค่ะ
นั่นล่ะ ลืมไปหมดเลย
ไปแคปออเดอร์
ลืมลืมลืมอ่าค่ะจะได้กะ
โอ้ อร่อยจริง
มื่อนี้กะขอบคุณน้องเดนนะคะขอบคุณน้องฝ่ายด้วยจ้าเด้อกะ
ขอบคุณน้องเช่นกันครับ
จ้าขอบคุณพี่อ้อยคือกัน
จ้าขอบคุณ FC น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะครับ
คุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะเนาะกับมื้อนี้ค่ะและเมนูแซ่บๆอีกแรกค่ะขอบคุณลุงเด่นหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่พาไปเที่ยวตลาดกับน้องฝ่ายนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยได้หลายๆ sub เร็วๆด้วยนะจ๊ะเด้
จ้าครับ
จ้
อ
มีโอกาสลอง
า
ค่ะ
ซื้อกุ้งลองไปทำดูสูตรนี้อร่อยจริง
ค่ะ
กินแบบปิ้งย่างไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ทำแบบด่วน
น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกด้วยนะคะ
จ้าเราสามคนขอตัวไปก่อนเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอตัวไป
จ้
ไปแล้วครับสวัสดีนะ
ก่อนค่ะสวัสดีค่
า
ครับ สวัสดีครับ
ะ
FC พี่อ้อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนนะคะ
จ้า
ค่ะ
ไปแล้วนะคะ อ่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
ย